บามั่นลูกพาน
บามันลูกพาน
ครับ ครับครับ
ซื้อมาขายไปนะครับเป็นการเลี้ยงงัวแบบ
ครับ
สร้างรายได้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับ นายบัวลีบุตรวงศ์ครับ
เลี้ยงโคมานานยังครับผม
สี่ปีห้าปีเลยเนี่ย
สี่ปีห้าปีเนาะเป็นยังคือสนใจมาเลี้ยงโคครับผมลองบอกฟังแน่
มันก็มันไม่มีงานทำอ่ะเนาะ
ครับผมโอ
ก็ขับรถ้นักเรียนเลยก็เลี้ยง พวกโคพวกนี้เสริมไป
ครับครับครับอืมครับผมเป็นโคสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ไอ้บามั่น ลูกผ่านนิด
บาบ้านลูกขานิดๆนะครับเนาะเป็นจังไหนนะครับในการเลี้ยงนี่มันง่ายมันยากแน่บ่ครับหรือจังไหนครับ
ๆมัน ก็ยากอยู่ครับต้องดูแลเขาต้องฉีดยาวัคซีนครบสามเดือน
โอ
ปาก้เท้าเปื่อยก็ต้องฉีดครับแล้วก็ไอ้วัคซีนฆ่าพยาธิ
โอ้ครับผม lumpy skin ได้ฉีดบ่ครับ
ฉีดอยู่ครับ
เป็นจังไดบางพ่อคุณพ่อเลี้ยงไล่ทงบ่ครับหรือว่าฮะ
ได้ชงได้ชงได้ซื้อเข้ามา
ไปซื้อเข้ามา
ครับ
แล้วมาขุนต่ออีกทีนึง
ครับ
ครับผม
ขุนหญ้าไม่ได้ขุนอาหาร
อืมอืมครับ
เกี่ยวหญ้าให้กินมั่งก็ไปเลี้ยงตามทุ่งมั่ง
ครับโคคุณพ่อนี่สวยดีคนผ่านไปผ่านมา เขาลงมาถามเนี่ยบ่ครับ
ถามอยู่
ถามเนาะ
ครับ
คุณพ่อลองอธิบายแต่ละตัวครับของโคนะครับตัวนี้ครับ อายุอานามจักปีได้บ่ครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
อืมกับสองปีแล้วมัน
ครับ ตัวนี้หนึ่งตัวอ่ะตัวตัวที่สองครับ
ครับ
ตัวนี้ครับผม
มันก็สูงครับ
อายุ
อายุก็พอๆกันนะครับสองปีปีกว่าเลยครับ
พอๆกัน หรือว่าเอามาพร้อมๆกันเลย
ครับ
โอ
แต่มาพร้อมกันเลย้
ครับผมคุณพ่อบอกได้ไหมครับไปซื้อมาจากไหนครับ
เมื่อไปซื้อต่อจากพ่อค้าคนกลางมา
โอ้ครับผม
เขาไปเอามาจากอีสานเหมือนกัน
ซื้อมาขายไปนะครับเป็นการเลี้ยงงัวแบบ
ครับ
สร้างรายได้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผม
แม่น
เป็นยังไงครับ รายได้มันดีบ่ในการเลี้ยงงัวขาย
เมื่อก่อนนี่มันก็ได้ดีซื้อมาก็
ครับแต่ก่อนก็บูมนะครับ
ครับบูมอยู่
เลี้ยงโคเงินล้านนะพ่อเนาะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับเลี้ยงง่าย
ง่ายเนี่ย
เลี้ยงได้หายจนนะพ่อเนาะมีหยังฝากพี่ฝากน้องครับบ่ครับ ว่าถ้าเกิดจะสนใจมาเลี้ยงนี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเลี้ยงโคครับผม
มันก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากต้องมีพื้นที่บ่ครับในการเลี้ยง
ก็มีอยู่ครับ
มีแต่ถ้าเกิดคนบ่มีพื้นที่นี่ ต้องแนะนำเขาจังไดบ้างครับ
ก็เลี้ยงอยู่บ้านก็ได้อะเกี่ยวหญ้าให้กินมั่งอะไรมั่ง
เกี่ยวหญ้ากินบ้างเนาะ
ครับ
ซื้อฟางให้กินเนาะครับผมอ่า
ครับ
ก็อ้วนพีได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
นี่ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ว่าจะออกทุ่งละ
คุณพ่อปล่อยไป ตอนไหนครับตอนเช้า
ส่งนักเรียนเสร็จก็แปดโมงเก้าโมงก็ข้ามถนนไปที่นู่นแล้วครับ
ครับผมในการดูแลรักษาคอกครับผมพอคุณพ่อพาไปดูคอกนะครับ
ครับ
อยู่ทางนี้เนาะ
ครับ
คุณพ่อสั่งมาจักปีแล้วครับเนี่ย
นี่แหละสี่ห้าปีนี่แหละ
สี่ห้าปีงบประมาณในการสั่งครับคุณพ่อครับ
ครับ ประมาณสี่ห้าหมื่นเหมือนกันนะครับ
สี่ห้าหมื่นเนาะ
ครับ
ก็ เป็นจัว
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เสาแปดเก้าสิบสองต้นนะครับโอ้
ครับ ครับ
โอ้คุณพ่อเฮ็ดสะอาดสะอาดดีนะครับเนาะ
ครับเก็บเช้ามาก็ต้องเก็บมูลเก็บอะไรออก
เออ เก็บมูลเก็บไร
ทำให้เอี่ยม
ครับมูลของโคนี่ก็ขายได้
ขายได้อยู่
นะครับ โคเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้หายจนพอเนาะ
ครับ
ครับผม เอาละถ้าเกิดใครเลี้ยงได้หายจนแน่นอนนะพอเนาะ
ครับครับ
ครับอันนี้จะเป็นร่างใส่อาหารเขานะพอเนาะ
ครับครับตอนนี้ใส่ฟางไว้กินกลางคืน
ใส่ฟางไว้
ครับ
อืมกินกันขึ้น
ครับ
เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับเนาะก็ให้เกี่ยวตลอดนะครับ
ครับ
เพื่อลดกรดในกระเพาะ
ครับ
อาหาร คุณพ่อนี่ต้องทำความสะอาดตอนเช้าทุกทุกเช้าป่ะครับ
ทุกเล่าเลย
อืม ถ้าว่างั้นมันก็จะเละนะครับเนาะ
ครับเละ
อืม เราเราเรามูลของโคนี่เอาไปขายบ่ครับหรือว่า
ตากแดดแล้วไว้ขาย
โอ้เอาไปขาย
ครับ
ได้เงินอีก
ครับ
คุณพ่อครับสุดท้ายนี่ มี เบอร์โทรให้ติดต่อบ่ครับเพื่อคนสนใจเนาะ
ครับ
ครับเขามาดู
ศูนย์แปดสอง
ครับผม
สองสามแปด
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ เอ่อสถานที่ตั้งนี่อยู่ไสครับ
หมู่หมู่นี่หมู่สิบเอ็ดตำบลตะกุดไหล
ครับ
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
โอเคครับ
หมู่บ้านทวีศักดิ์
หมู่บ้านทวีศักดิ์เนาะ
ครับครับ
ครับผมเขามาดูกันหน่อยนะครับเนาะงัวมีแต่ตัวงามๆครับขอขอบคุณนะครับคุณพ่อ
ครับ ครับ
หลายๆนะครับสำหรับการให้เข้าเยี่ยมชมฟาร์มเนาะแล้วก็เลี้ยงดูนะครับแล้วก็วิธีการรักษาแล้วก็ดูแล
ครับ ครับ
ต่างๆ โคเงินล้านเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้หายจนคุณพ่อ
โคเงินล้านเลี้ยงได้เลี้ยงง่ายหายจน
ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โคเงินล้านเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้ หายจน
ครับสุดยอด